มาเด้อ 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 มื้อที่ 4 แล้ว รอบสุดท้ายครับ เบิดแท้ สามล็อกนี่ มาเด้อ มาเด้อ เอากันแล้วครับ เจอกันอีกวันที่ 4 ทีมงานจีกือเหมือนเดิมครับ ทีมงานจีกือมาอีกแล้ว ผลวันที่ 4 แล้วครับ โอ้ วันนี้ได้พนักงานมาสามเลย ได้มาสี่คนแล้วครับวันนี้ เต็มคันรถอย่าไปเด้อ แต่บ่เต็มคันรถ โอ้ ขยันขันแข็งแฮง ปุ๊บ เป็นรอบสุดท้ายครับ เที่ยวนี้ หมดหน้านี้แล้วเฮา ต้องเรียงก่อนนะครับ ใจเย็นๆ ครับ อย่าเพิ่งรุนแรงครับ ช้าๆ ครับ ไม่ให้ทำเร็วนะ ช้าๆ ช้าๆ อย่าฟ้าว อย่าฟ้าวหลาย จับกองกันไว้ก่อน ยิ้มใส่กล้องได้เร็ว โอ้ หยังวะ แย่อยู่ เดี๋ยวเรียงก่อน เดี๋ยวเอาหม่องเดียวเลย อุ้ย หลายกระดอกกระเดี้ย โอ้ คุ้มค่าแห่งการรอคอย กี่คือว่า รู้งี้มานานแล้วว่าซั่น เห็นนะ รู้งี้มาแดกนานแล้ว เอา พัก ช่วงพักเบรก พักเบรกก่อนก็ได้ ช่วงพักเบรกเอาไปไว้ขึ้นเรียงไว้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวขึ้นไปเรียง ให้มันเสมอกัน เอา ช่วงพักเบรก ให้พักเบรกก่อน ใจเย็น ใจเย็น ช้าๆ ช้าๆ อย่ารีบ อย่ารีบ ค่อยๆ ไป มันสิเร็วเร็วเกินไป ถ่ายแม่นกนำ เออ ค่อยๆ ไป เรียงไปพร้อมเลย โอ้ แน่นอน วันนี้เลี้ยงไก่ต้มตัวหนึ่ง ไก่บ้าน ต้มไก่ให้กิน คือ บักหนึ่งเนาะ เออ เห็นไหม ดีมาก ดีมาก น้อยควายมันสิบิดแตกอีก ดีมากเลย ทีมงานกีกือนี่ ทำงานสะอาดสะอ้านมาก เป็นตาเอามาใส่บ่อยๆ อยู่นี่ อู้ เฮ็ดดีขนาดเลยวะ แข็งแรง อึดทนทาน ทนร้อน ทนแดด ทนหนาว แล้วก็ทนฝน แน่นอนครับ แน่นอน เอามาเก็บฟางอัดกับบรรยากาศยามแลงครับ อุ้ย ธรรมชาติกลางทุ่งนาสวยงามอีกแล้ว นี่ เช่นเคย เวลาครบค่ำ มากับแสงแดดอ่อนๆ โอ้ เบิ่งทางพุ้น ฟ้าคือดำมืดมาแท้ ฝนสิตกอีก เฮ็ดจั่งใด๋เบิดได้เสียผ้าสิอัดไปเลยเด้มื้อนี้ เดี๋ยวมันสิเลี้ยงมาอยู่เขา